จากทีมที่เป็นได้แค่ม้ามืดในการแข่งขันทุกครั้งไปครับและเป็นได้แค่ตัวประกอบเป็นได้แค่ตัวรองที่ทำให้พระเอกเนี่ยเฉิดฉายมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ครับพวกเขาได้กลายเป็นตัวหลักอย่างแท้จริงกับละครเรื่องนี้ และตอนนี้เขาได้คว้าแชมป์ครั้งแรกของเขาอีกด้วยนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับผม BossP นะครับกับเรื่องราวการคว้าแชมป์ครั้งแรกของ RRQ นั่นเองครับ ก็ไปไม่นานครับหลังจาก Last Chance Qualify เมื่อปี 2023 นะครับที่ RRQ เนี่ยได้ผิดหวังและแพ้กับ GenG ไป 2-1 ตอนนั้นเนี่ยเป็น line-up ที่ RRQ ผสมระหว่างอินโดกับฟิลิปปินส์และทีม GenG ที่ไม่ใช่ชุดแชมป์เลยด้วยซ้ำไปนะครับทำให้ในปีนั้นนะครับก็มีการรื้อผู้เล่นครั้งใหญ่ของ RRQ ครับโดยการโละ2ผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์อย่าง EJ แล้วก็ M-Man ออกพร้อมกับเสริมตัวแปรสำคัญครับที่ทำให้เขาได้ชูถ้วยในอนาคตเนี่ยอย่าง duelist ชาวรัสเซียครับที่มาจากทีม SCAR ซึ่งแพ้แค่ Bleed Esports ในตอนนั้นนะครับใน Ascension นะอย่าง Jemkin ครับแล้วก็เสริมเอสเตรเลียครับจากทัวร์เดียวกันเลยครับจาก D+ Esport ที่ชนะ Bleed มาได้แต่ว่าก็แพ้ SCAR ใน Ascension เดียวกันเลยเรียกได้ว่าก็ซื้อแบบงูกินหางนะครับ RRQ ตอนนั้น แล้วหลังจากการรื้อทีมแล้วก็เสริมผู้เล่นหน้าใหม่ของ RRQ มาครับ กลายเป็นว่า RRQ เนี่ยเป็นทีมม้ามืดที่หลายๆคนจับตามองกันครับ พวกเขาถูกมองว่าประมาทไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นตัวเต็งหรือเป็นอะไรในตอนนั้นนะครับ แล้วเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นครับ RRQ ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแบบทันตาเห็นนะ เพราะว่าเมื่อเปิดปี 2024 มาเนี่ย RRQ ก็ไปเจอทีมที่มาแรงที่สุดในปีนั้นอย่าง GenG ครับ ที่ยก line-up มาใหม่ครับ มี Texture มี Karon มาตบ RRQ ทั้งไปและกลับใน Kick Off เลยครับ 2-1 และ 2-1 ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปต่อในรอบของ Master นะครับ หลังจากที่ Master Madrid จบไปครับ ก็ทุกคนก็กลับมาแข่ง Stage 1กันต่อเนาะแล้วตอนนั้น RRQ เองก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่ครับ คือก็ยังมีอาการทุลักทุเลเลยครับ มีชนะไป 3 แพ้ไป 2 แต่ว่าไปแพ้ Talon ครับที่ชนะ 4 แพ้ 1ทำให้ RRQ ตอนนั้นไปไม่ถึง Play Off ครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เขาต้องผิดหวัง และไม่ได้ไป Play Off อีกแล้วนะ จบ Kick Off มา Stage 1แล้วมาถึง Stage 2 ของปี 2024 กันบ้างนะครับ RRQ เนี่ยก่อนเริ่ม Stage 2 ได้มีการลองเปลี่ยน line-up อีกครั้งหนึ่งครับ โดยการเอา Flipsider ที่ฟอร์มเนี่ยเริ่ม drop ออก และเสริมน้องเล็กมากประสบการณ์นะครับอย่างน้องม่อนหรือว่า Monyet มาแทน ซึ่งน้องม่อนตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเพิ่งผิดหวังครับจากการที่ย้ายไปอยู่ Paper Rex มา คือไม่ใช่ว่าน้องไม่เก่งนะครับแต่คือน้องดูไม่เหมาะกับสไตล์ของ Paper Rex สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผลงานหลังจากแพ้ Master มาเนี่ยน้องม่อนก็ย้ายมาพักใจเลยครับที่ safe zone ของเขาอย่าง RRQ เพราะว่า RRQ นี่ก็เป็นบ้านเกิดของเขาอยู่แล้วนะเป็นทีมจากอินโด และ Paper Rex ก็ได้น้องจริงกลับมาเล่น ก็หมายความว่าน้องม่อนครับกลับมาสู่อ้อมอกของทีมอินโดอีกครั้งหนึ่งและมาอยู่ในมือของ RRQ นั่นเองในตอนนั้นนะและเมื่อ Stage 2เริ่มต้นขึ้นครับ RRQ ก็เรียกได้ว่าดูดีกว่าทุกครั้งเลยครับพวกเขาเนี่ยประเดิมด้วยการชนะ DFM ครับและถึงแม้จะแพ้ Talon กับแพ้ Paper Rex ครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยพวกเขาก็คว้าชัยกลับมาได้นะครับ โดยมีสกอร์รวมอยู่ที่ 3-2 และเข้ารอบเพลย์ออฟมาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม แถมยังเป็นการเข้ารอบเพลย์ออฟครั้งแรกของทางสังกัด RRQ อีกด้วยนะครับในตอนนั้น แต่ทว่าโชคของ RRQ ไม่ดีนักครับ พวกเขาเข้าไปเจอกับคู่ปรับอย่าง GenG ครั้งหนึ่ง และอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่า GenG ในตอนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งกว่าใครในแปซิฟิก และ GenG ก็ยัดเยียดความปราชัยให้กับ RRQ อีกเช่นเคยครับ และเป็นการตอกย้ำครับว่า RRQ เนี่ยพวกเขาเป็นแค่ม้ามืดที่ยังไม่ดีพอจะเป็นม้าแข่งในลู่วิ่งนี้ครับ แล้วก็จบปีไปแบบนั้นครับในปี 2024 ครับ เราตัดข้ามมาที่ปี 2025 เลยนะครับ และ RRQ ก็ได้มีการเปลี่ยน line-up อีกเช่นเคยครับ โดยการถอด Flex ตัวคมครับ อย่าง Lmemore ซึ่งผมมาให้เขาว่าเป็น Sheriff ที่คมสุดในเอเชียแล้วนะ Lmemore เนี่ยนะครับ แล้วถอด Lmemore ทิ้งไปครับ พร้อมกับเสริม Kush หรือว่า Kushy ซึ่งเป็นผู้เล่นจาก Alter Ego ครับ ที่มีการเล่นที่โดดเด่นมากๆ คือถ้าใครจำได้เขาแบบเล่น Sentinel ยิงยับยิงหมดเลยนะทางด้านของ Kush นะครับ ซึ่งก็เข้ามาแทนที่ของ Lmemore ในทีม RRQ นั่นเองนะครับ และหลังจากที่มีการเปลี่ยน line-up ครับ เอา Kushy เข้ามาแทนเนี่ย ก็ส่ง Impact ให้กับทีมมากๆนะครับผม คือเริ่มต้นมาได้ไม่แย่มากครับ เป็นการชนะที่สายบน แต่ก็ไปโดน GenG คู่ปรับเก่า ตบลงมาสายล่างอยู่ดี สุดท้ายดิ้นไปไม่ไกลครับ ไปแพ้ Nongshim RedForce มา 2-1 และจบเส้นทางใน Kick Off ปี 2025 นี้ลงครับ แต่เห็นเลยว่าการเสริม Kush เข้ามาเนี่ยมีแววมากขึ้น แต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับ เพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยเล่นได้ไม่แย่ แต่มันไปในจุดที่พวกเขาอยากไปไม่ได้ครับ แล้วมันเป็นแบบนี้มาหลายครั้งมากเลยครับในการเล่นของ RRQ ตั้งแต่ทีม RRQ ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยคือเป็นทีมที่ดูดีมีทรง แต่ไปไม่ถึงฝันสักที หรือว่าไอ้คำที่กล่าวว่าพวกเขาเป็นม้ามืดเนี่ย พวกเขาจะเป็นได้แค่นั้นจริงๆ แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับ หลังจากจบ Kick Off ไปก่อนที่ Stage 1 จะเริ่มเนี่ย RRQ ก็ได้เสริมคนที่คาดว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ RRQ อย่าง Crazy Guy IGL ชาวเวียดนามมากประสบการณ์ครับ อายุ 28 ปีที่เมื่อก่อนโด่งดังจากการพา Bleed Esport เป็นแชมป์ Ascension ในปีเดียวกับ Jemkin และ Estrella นั่นเองนะครับ ซึ่งเชื่อว่าคนไทยหลายๆ คนไม่ชอบเขาครับ เพราะว่า Crazy Guy เคยมีดราม่ากับ Bleed Esport จากการตำหนิเยว่าไม่ค่อยกด rank ตอนนั้น และเมื่อโดน drop ไปเนี่ย Crazy Guy ก็ยังไปแซะทีมและแซะผู้เล่นชาวไทยอย่างสแกรี่ครับว่าเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ที่เอาแต่ใจตัวเอง จนทำให้ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นดราม่าเดือดข้ามประเทศเลยนะครับในช่วงเวลานั้น แต่ภายหลังเองเนี่ยก็มีข่าวเลยครับว่าทั้งสองคนเนี่ยออกมาเคลียร์ใจกันแล้ว และก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าหากผู้ชมคนไหนจะไม่ชอบเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ผมว่าเราต้องยอมรับเลยครับว่าฝีมือในการสั่งแผนและการเป็น IGL ของเขาเนี่ยหาตัวจับยากและไม่แพ้ใคร และก็ไม่เหมือนใครในแปซิฟิกแล้วจริงๆครับ และเมื่อ stage 1ได้เริ่มต้นขึ้นครับ Estrella เนี่ยก็ถูกส่งไป DRX ครับ และให้ Crazyguy เนี่ยขึ้นมาเป็น IGL แบบเต็มตัวแทนนะครับ ซึ่งพอ stage 1เริ่มเนี่ยใช้เวลาจูนกันอยู่ไม่นานครับ ถึงแม้ว่าในแมตช์แรกจะแพ้Nongshim RedForce ไป 2-1 ครับ แต่ว่าพวกเขาก็กลับมาชนะ 3 เกมรวดครับ และต้องบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปไม่ใช่เพียงแค่ IGL นะครับ สิ่งที่สร้าง Impact กับ RRQ มากๆ ในตอน stage 1เลยก็คือการที่ให้ Jemkin ได้มาลองจับ Yoru เป็นครั้งแรกทำให้ได้รู้เลยครับว่า Jemkin เนี่ยเป็นบุคคลเป็นผู้เล่นที่เล่น Yoru ได้เข้าไม้เข้ามือสุดๆ แล้วตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เล่น Yoru ดีที่สุดในโลกไปแล้วเลยครับ แล้วถึงแม้ว่าจะไปแพ้ TS อีกหนึ่งครั้งในรอบสุดท้ายครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังทะยานไปจบอันดับหนึ่งของกลุ่มโอเมก้าในตอนนั้นได้ทำให้ RRQ ครับเข้ารอบ Playoff ได้อีกครั้ง และเป็นครั้งที่ใกล้เคียงกับการไป Master ครั้งแรกมากที่สุด เพราะว่าด้วยความที่เขาจบที่1นะครับ พวกเขาต้องการชนะอีกแค่ครั้งเดียวครับในการที่จะการันตีไป Master โตรอนโตทันที แล้ววันนั้นมันก็มาถึงครับ วันที่ RRQ ต้องมาเจอกับ DRX ทุกอย่างมันดูกดดันมากครับ RRQ ก็ต้องการที่จะไป Master เป็นครั้งแรกของสังกัด และอย่างที่เรารู้กันเลยครับว่า RRQ สามารถทำมันได้ โดยการชนะ DRX ไป 2-1 ชนะ Estrella ที่ย้ายไปอยู่ด้วยนะครับ และทำให้ RRQ ครับได้ไป Master ครั้งแรกของสังกัด และเป็น Master ครั้งแรกครับของผู้เล่นทุกคนในชุดนั้นด้วย เอาจริงๆ แค่ตรงนี้นะครับ RRQ เองก็มาไกลเกินฝันเลยครับพวกเขามาได้ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของสังกัด โดยการไปถึง Master ครั้งแรก แต่ทว่าเส้นทางพวกเขามันยังไม่จบครับพวกเขายังได้แข่งต่อในรอบ Playoff ของ Pacific ครับ และถ้วยแชมป์ของ Pacific เนี่ยยังรอคอยเขาอยู่ข้างหน้า ซึ่งถ้วยเนี่ยทุกทีมเองก็อยากได้ทั้งนั้นครับ แต่การจะไปหาถ้วยแชมป์นั้นเนี่ยยังมีคู่ปรับของเขาอยู่ครับ อย่าง Gen.G แล้วก็เป็น Gen.G อีกครั้งหนึ่งครับที่ส่งพวกเขาลงสายล่างไป ถึงแม้ว่าเขาจะมาไกลมากๆครับและได้ไป Master โตรอนโตไปแล้วเนี่ยแต่ RRQ ก็ยังคงล้างอาถรรพ์กับการเจอ Gen.G ใน Playoff ไม่ได้ครับซึ่งเนี่ยครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาแพ้ Gen.G ใน Playoff แล้วเขาก็ต้องลงสายล่างไปเจอกับทาง Paper Rex ครับที่เพิ่ง comeback กลับมา และกำลังอยู่ในฟอร์มที่สุกงอมที่กำลังจะหุงขึ้นหม้อแล้วเป็นอีกหนึ่งเต็งแชมป์ของรายการไปแล้วนะครับแต่ RRQ เขาไม่ได้สนใจครับว่า Paper Rex จะมาไม้ไหน พวกเขาทำได้ ถึงแม้จะเป็นสกอร์ที่หืดจับเลยครับ3-2 จวนเจียนจะแพ้อยู่หลายราวแล้วด้วย แต่พวกเขาครับก็พาตัวเองกลับมาแก้แค้นกับ Gen.G ได้อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นมากครับตอนนั้น RRQ ต้องมาเจอกับทีมที่เป็นเหมือนกำแพง และพวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยก้าวข้ามได้เลย แถมในครั้งนี้ครับมันจะเป็นการเข้าชิงครั้งแรกของ RRQ ด้วย เทียบกับ Gen.G ครับที่เข้าชิงมาจนเบื่อแล้ว ประสบการณ์เนี่ย RRQ เป็นรองกว่าเห็นเลยนะครับ ต้องยอมรับว่า RRQ ในวันนั้นเนี่ยเสียเปรียบอยู่ทุกประตูครับ และเมื่อเกมเริ่มขึ้นครับ Gen.G ก็ได้ตอกย้ำความเหนือกว่า ทั้งประสบการณ์ทั้งการเล่น โดยการออกนำไปก่อน 1-0 ในแผนที่แรก จนหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นแชมป์ของ Gen.G ไปแล้วนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันเลยครับว่าบทสรุปเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ RRQ พวกเขาเนี่ยใจไม่ฝ่อเลยครับกลับมาชนะได้ใน map ที่ 2 3 และจนสุดท้ายเนี่ยปิดจบไปใน map ที่ 4 ในสกอร์ 3-1 ทำให้มันเป็นแชมป์แรกของพวกเขาครับ พวกเขาปลดล็อกทั้งอาถรรพ์ของตัวเอง ทั้งอาถรรพ์ของฝั่งตรงข้าม มันเป็นวินาทีที่พวกเขาไม่ใช่ม้ามืดอีกต่อไปครับ แต่เป็นม้าแข่งที่ดีที่สุดในคืนนั้น เป็นแชมป์ ที่ได้ชูถ้วยในคืนนั้น เป็นตัวเอกในละครเรื่องนี้ แล้วถามว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้ครับ จากการได้แชมป์ของ RRQ สิ่งที่ผมคิดออกก็คือ ผมมองเห็นการที่ RRQ ไม่ได้ยึดติดอยู่ใน Comfort Zone ครับ เช่นมีการเปลี่ยน line-up ทุกครั้งที่มีโอกาส มีการปรับทัพทุกครั้งเพื่อให้ทีมไปข้างหน้าได้ดีขึ้น มีการเปลี่ยน agent เช่น จากปกติที่ Jemkin เนี่ยเป็น main Jett กับ main Raze ก็ได้มาลองเล่นตัว duelist อย่าง Yoru บ้างครับ และทำให้ได้รู้ว่ามันเข้าไม้เข้ามือ มันเป็นตัวที่ดี เป็นตัวที่ Jemkin เล่นได้ดีมากๆตัวหนึ่ง บางทีครับถ้าเราติดอยู่กับ Comfort Zone นานๆเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่เราไม่สำเร็จอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ลองออกมาจาก Comfort Zone แล้วมาลองอะไรใหม่ๆกันเหมือน RRQ กันบ้างนะครับ นี่คือเรื่องราวของ RRQ ทั้งหมดครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ